ทราบไหมคะว่าการรักษาโรคซึมเศร้าระยะสุดท้ายคืออะไร สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอิ่มอุ่นคนพูดไปเรื่อยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราขออนุญาตมาร์กหน้า ไม่ได้แบบไม่เต็มนะ <laughs> วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ทุกคนก็น่าจะทราบกันดีนะคะ ว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยวิธีรักษาเนี่ยในระยะเริ่มต้นเริ่มแรกเนี่ยก็คือการรับประทานยา แล้วมันก็จะขึ้นอยู่กับอาการ เบื้องต้นว่า มีอาการมากน้อยแค่ไหน ภาวะของอาการซึมเศร้ามากน้อยขนาดไหนอะไรยังไง ก็หมอก็จะจัดยาให้ในระดับที่เบาก่อน แล้วก็ค่อยๆปรับยาให้มันเพิ่มขึ้นถ้าหากว่าอาการของคุณไม่ดีขึ้น หมอก็จะปรับ ยาต้านเศร้า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีหลายประเภทเลย แต่มันจะมีคนบางประเภทอะค่ะที่ป่วยและรักษาด้วยการรับประทานยาเนี่ยมาเป็นเวลา นานมาก ในระยะเวลาประมาณ5ถึงเกือบ10ปีได้5ปีถึง10ปี และ เปลี่ยนยามาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน หรือพูดง่ายๆก็คือยาหมดคลังแล้วอะค่ะคุณทราบไหมคะว่าการรับประทานยาซึมเศร้าเนี่ยมันก็ส่งผลมันก็เหมือนกับการที่เรารับประทานยา โรคประจำตัวอื่นๆเนี่ยแหละแบบทานมากๆมันก็ส่งผลต่อตับไตของเราเหมือนกันถูกไหมคะมันก็ไม่ดีหรอกแล้วก็เราเชื่อว่าทุกคนที่เป็นซึมเศร้าอ่ะเขาก็พยายามแล้วแหละพยายาม ทานยาแต่ด้วยความที่มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซนซิทีฟมากอะกับใจคือบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรารับประทานยาแล้ว มันหายไปเลยนะคะคือบางคนหายไปเลยมันก็มีแหละแต่บางคนเนี่ยพอเจอเรื่องที่มาสะกิดใจหน่อยก็สามารถกลับมาเป็นได้อีก และพอกลับมาเป็นได้อีกเนี่ยมันก็จะเท่ากับว่า เขาต้องมาเริ่มต้นในการรักษาใหม่หมดเลยตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะวนเวียนอยู่แบบนี้คือถ้าเป็นคนที่มีภาวะทางด้านอารมณ์อ่อนไหวง่ายมากอย่างเงี้ยอยู่แล้ว มันสามารถไปกระตุ้นต่อมความรู้สึกของเขาเนี่ยได้ตลอดเวลาเลยค่ะทุกคนแล้วเหมือนแบบว่าเท่าที่เรารู้นะคือการทานยาซึมเศร้าเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการ กว่ายาจะออกฤทธิ์เนี่ยประมาณ1สัปดาห์ค่ะก็คือต้องทานยาก่อน1สัปดาห์ถึงจะเริ่มเห็นผลข้างเคียงแบบ เวลาทานยาซึมเศร้าเนี่ยมันก็จะมีพ่วงกับยาคลายกังวลที่เขาเรียกว่ายาคลายกังวลซึ่งมันก็ไม่ต่างจากยานอนหลับนั่นแหละ ผลของยาเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ มึนหนึ่งคือมึนสองคือเบลอสามก็คือแบบมีความหลงลืมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือยาต้านเศร้าเนี่ยพอกินเข้าไปมันปรับสมดุลในสมองเงี้ยค่ะแล้วก็พอทานเสร็จอะมันก็จะ มึนๆงงๆแบบบางครั้งมันก็จะเหมือนคนไร้ความรู้สึก ในช่วงแรกที่ไม่เคยรับประทานมาก่อนแต่มันก็เหมือนกับยาอื่นๆนะคะเหมือนยาเวลาเราปวดหัวธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ยถ้าเราทานติดต่อกันเป็นเวลานานมันก็จะมีอาการดื้อยาเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเป็นต่อเนื่อง มาตลอดหรืออาจจะมีทำงานหรือทำอะไรที่แบบต้องมีเรื่องเครียดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็แบบส่งผลกับความรู้สึกของตัวเองอยู่ตลอดเนี้ยก็ หายยากค่ะ เราบอกว่ามันก็จะหายยากทีนี้เนี่ย หมอก็จะต้องเพิ่มโดสยาความแรงความอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมากขึ้นซึ่ง มันก็จะเหมือนยิ่งเป็นยาไอเนี่ยค่ะยา คลายกังวลอะที่เอาไว้ทานก่อนนอนเพราะว่าเวลาเราอารมณ์ไม่ปกติมันมีปัญหากับการนอนนะคะทุกคน แต่ในช่วงแรกๆอะมันจะมีอาการแบบว่าง่วงนอนชัดเจนมากนะคือเราจะง่วงนอน เราจะแบบว่า เราจะง่วงนอนตลอดเวลาเลยอะเราจะแบบ เหมือนคนขี้เกียจจริงๆนะแล้วยิ่งกินยา คลายกังวล ก่อนนอนเนี่ย คือยาเนี่ยทานก่อนนอนแต่ว่าฤทธิ์เนี่ยมันมีฤทธิ์ของยาเนี่ยอยู่ได้บางทีเนี่ย8ชั่วโมงนะคะ ประมาณ7 ถึง 8 ชั่วโมงแล้วแต่ความแรงด้วยแล้วแต่ว่าเราทานไปมากน้อยแค่ไหนด้วย ทีนี้เนี่ย ปัญหามันก็คือถ้าเรารักษาไม่หายล่ะ มันไม่หายขาดล่ะสำหรับบางคนและบางเคสอย่างเงี้ยค่ะคือมันรักษาไม่หายจริงๆแบบ ไม่ว่าจะ เป็นเคสที่แบบหายไปแล้วแล้วพอมีเรื่องสะเทือนใจอย่างเงี้ยมันก็กลับมาเป็นอีกก็กลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาเริ่มต้นใหม่มันก็จะวนวนหรือไม่ก็คือต้องเพิ่มยาไปเรื่อยๆ ประเด็นที่เราจะพูดก็คือ วิธีสุดท้ายอะค่ะ นอกเหนือจากการทานยาซึมเศร้า แล้วก็ไปพบกับไปพบ นักบำบัดจิตบำบัดอะค่ะ คือส่วนตัวเราอะเรามองว่าไปพบ นักบำบัดอะมันก็จะช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น แค่ชั่วคราวค่ะ แต่ว่าความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพอเรากลับบ้านมาเดี๋ยวพอเราไปเจอเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างมันก็ยัง เป็นเหมือนเดิมค่ะมันก็จะไม่ใช่แบบ ว่าพอไปพบต่อให้เราไปพบเป็นสิบอาจจะต้องพบแบบหลายๆครั้งนะคะ แบบอย่างน้อยๆก็คือ ต้องมีการพูดคุยกับ นักบำบัด ต่อเนื่องซึ่งมันก็บางทีมันก็ใช้ เวลาด้วยแล้วก็ใช้เงินด้วยค่ะ แพงนะคะค่าปรึกษาแล้วก็พูดคุยกับนักบำบัดเนี่ยไม่ได้ถูกเลย แล้วเราจะบอกว่า สำหรับบางคนเนี่ยมันก็อย่างที่เราพูดไปแหละว่าเราคุยกับเขานะตอนนั้นน่ะมันดี แต่มันจะกลายเป็นว่าเราก็จะต้องมาคุยอยู่ตลอดถ้าสมมติว่าเราไปเจอเรื่องราวที่สะเทือนใจมาแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ แยกมันออกไปจากสมอง ที่สามารถเอามันออกไปจากสมองเราได้เราก็กลายเป็นคนคิดวนๆซ้ำๆ ก็กลายเป็นว่ายาก็ช่วยไม่ได้แล้ว ยาช่วยไม่ได้ หมอช่วยไม่ได้ นักบำบัดช่วยไม่ได้ วิธีสุดท้ายนะคะที่เราจะมาบอกคุณก็คือ การ เขาเรียกว่าการกระตุ้น ไฟฟ้า กระตุ้นสมองค่ะกระตุ้นไฟฟ้าซึ่งตอนแรกอ่ะอันนี้เราไม่ได้มีประสบการณ์หรืออะไรนะแต่ มันเป็นวิธีสุดท้ายสำหรับ จิตแพทย์ค่ะ สำหรับรักษาเพราะว่าถ้าเกิดว่ารับประทานยามากเกินไปก็ไม่ดีและถ้ามัน ไม่ตอบสนองอะค่ะเขาเรียกว่าทานยาแล้วยามันไม่ตอบสนองอาจจะเป็นอาการดื้อยาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่หรือคุณอาจจะแบบมีอาการที่หนัก คือชีวิตเราอะบางทีมันเจอเรื่องราวต่างๆอะเข้ามาเรื่อยๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนมันก็แบบไม่เหมือนกันไง นั่นแหละค่ะ วิธีสุดท้ายคือการ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเรียกว่ากระตุ้นไฟฟ้าหรือช็อตไฟฟ้าเนี่ยแหละค่ะและเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนี้แต่เราเคยอ่านเจอมาเขาพูดประมาณว่า แต่หลายๆคนเลยนะคะเขาบอกว่าการ ช็อตไฟฟ้ากระตุ้นไฟฟ้า แล้วหลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคือเขาบอกว่าความทรงจำในบางส่วนมันหายไปค่ะ ความทรงจำ แล้วก็ความจำอ่ะ เหมือนเป็นคนความจำเสื่อมใน ระยะสั้นอาจจะจำได้บ้าง ลางๆจำได้เป็นบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนแรกอ่ะเราคิดว่าเราอ่านเจอใช่ไหมเราไปเจอเรื่องนี้มาแล้วเราก็แบบคือเราสงสัยอยู่แล้วไอ้เรื่องช็อตไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าฟังดูน่ากลัวปะ เราฟังเนี่ยเราคิดเรายังรู้สึกว่ามันเป็นแบบสมองเลยนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำแบบไหนอ่ะแบบคือมันไม่เคยแบบมีประสบการณ์ตรงไงเราเองเราก็ไม่สามารถแบบ พูดได้ว่า เขาทำยังไงแต่ที่แน่ๆเนี่ย มันก็ถึงแม้เขาจะบอกว่าเป็นวิธีที่ปลอดภัยแต่ทำไมหลายๆคน ที่เคยทำมาบางคนเขาก็ไม่มีอาการ ข้างเคียงแบบนี้นะก็มีเหมือนกัน แต่บางคนเนี่ยเขาบอกว่า พอเขาทำแล้วเนี่ยความทรงจำคือมันไม่ได้ทำครั้งเดียวนะคะทุกคนมันต้องทำต่อเนื่องทำเรื่อยๆก็แค่เปลี่ยนจากการรับประทานยามาเป็นการช็อตไฟฟ้าที่ สมองนั่นเองนั่นแหละค่ะเราก็เลยแบบ มันดูน่ากลัวนะคะเหมือนแบบว่า เราก็เลยสงสัยอะว่า จริงเหรอ คือถ้ามันจะถึงขั้นแบบว่า ฟีลเหมือนคนเป็นโรคสมองเสื่อม หรือความจำเสื่อม ชั่วคราว อะไรประมาณนั้น แต่จริงแค่ไหนอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันอะ วันเนี้ยเรามาพูดอะเราแค่บอกเฉยๆว่าเพราะเราสงสัยคือเราสงสัยว่า วิธีสุดท้ายก็คือการช็อตไฟฟ้าเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย มีภาวะความจำเสื่อม แล้วก็จำอะไรไม่ได้ เป็นบางเรื่อง จริงหรือเปล่าคะ ใครที่มีประสบการณ์ตรงเนี้ยช่วย แชร์หน่อยค่ะพอดีเราสนใจแล้วเรารู้สึกว่า หมอเขาก็การันตีมาแล้วว่ามันเป็นวิธีที่ปลอดภัยแต่ทำไมหลายๆคน ถึงมี เอฟเฟกต์แบบนี้ทำไมถึงมีผลข้างเคียงแบบนี้ หรือว่ามันเป็นเรื่องปกติ พอคนรอบข้างเราก็เป็นเราก็เลยอยากรู้ค่ะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าคนรอบข้างคุณ แบบว่า อยู่ในจุดที่ต้องไปช็อต ไฟฟ้า คุณคิดว่า เราควรทำยังไงดีคะมันก็ต้องหาข้อมูลถูกปะ วันนี้เราไม่ได้มาพูดแบบไอ้นี่นะเรามาหาข้อมูลค่ะสำหรับวันนี้เราต้องการ ความรู้ค่ะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีประสบการณ์ตรงนี้ช่วย แชร์ช่วยบอกแล้วก็แนะนำ อธิบายให้เราเข้าใจทีว่ามันเป็นมายังไงแล้วแบบจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย รบกวนด้วยนะคะวันนี้มาขอความรู้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะ